บทที่หกปรุงหัวสิงโตตุ๋นให้คุณ วงเล็บเปิด คุณเย่ซิ่วคุณควรรู้จักกันเตียนควานกูโอใช่ไหม หลังจากเดินไปสักพักและเข้าไปในป่า ราชินีแห่งความประหลาดใจก็ถามอย่างสบายๆ ใช่ เย่ซิวพยักหน้า ฉันรู้นิดหน่อย ราชินีแห่งความประหลาดใจกล่าวว่า ผลไม้หวานทั้งลูกเป็นผลไม้ที่เติบโตบนต้นไม้ใจกลางเกาะ ว่ากันว่ามันเหมือนเชอรี่ขนาดใหญ่ มีทั้งหมดสองผลและรสชาติอร่อยมาก ฉันจับมันเพื่อใช้เป็นอาหารมื้อใหญ่แบบตะวันตกในชีวิต ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่มาที่นี่ด้วยตัวเอง เมื่อได้ยินเช่นนี้เย่ซิวก็พยักหน้าเล็กน้อย ผลไม้ทั้งลูกที่หวานนั้นเหมือนเชอรี่ยักษ์จริงๆ มันรสชาติดีกว่าเชอรี่ รสชาติสามารถเปรียบเทียบได้ฉันกลัวว่าจะมีผลไม้สีรุ้งเท่านั้น ราชินีแห่งความประหลาดใจถามว่ายังไงก็ตามคุณเย่ซิ่วมื้ออาหารแห่งชีวิตแบบตะวันตกของคุณเสร็จสิ้นหรือยัง ด้วยคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ฟูมื้อสไตล์ตะวันตกจึงไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เย่ซิวส่ายหัว ไม่ อาหารมื้อใหญ่สไตล์ตะวันตกมีส่วนประกอบแปดอย่าง ได้แก่อาหารเรียกน้ำย่อยอาหารจานร้อนอาหารจานเนื้ออาหารจานปลาอาหารจานหลักสลัดเครื่องดื่มและของหวาน นักชิมและเชฟในโลกนี้ชอบที่จะหาวัตถุดิบที่เข้ากับเซลล์อาหารของตัวเองและใช้เป็นอาหารเต็มรูปแบบสไตล์ตะวันตกไปตลอดชีวิต มันจะเป็นเกียรติที่จะเติมเต็มชีวิตอาหารตะวันตก นอกจากนี้ยังมีคำกล่าวอีกว่ายิ่งระดับการจับส่วนผสมสำหรับมื้ออาหารเต็มรูปแบบสไตล์ตะวันตกในชีวิตสูงขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น งานนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ตัวอย่างเช่นประธานของไอโก้ ยินลองนั้นทรงพลังอย่างมากเกือบจะยืนอยู่บนเพดานของกำลังรบ แต่ระดับการจับส่วนผสมอาหารเต็มรูปแบบสไตล์ตะวันตกแปดคอร์สในชีวิตนั้นไร้สาระมาก ภายในเวลาไม่ถึงเดือนเย่ซิวไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าจะได้ทานอาหารสไตล์ตะวันตกเต็มรูปแบบในชีวิตของเขา ราชินีแห่งความประหลาดใจถามด้วยความสงสัย คุณเย่ซิวคุณปรุงส่วนผสมสำหรับมื้ออาหารเต็มรูปแบบสไตล์ตะวันตกในชีวิตไปกี่อย่างแล้ว เย่ซิวกล่าวว่าไม่มีแม้แต่คนเดียว อา ราชินีแห่งความประหลาดใจประหลาดใจ คนที่มีอำนาจเช่นนี้เขาไม่ได้ทานอาหารแบบตะวันตกทั้งหมดในชีวิตของเขาหรือ โอ้ย ในขณะนี้เสียงคำรามดังมาจากด้านหน้าตามด้วยร่างใหญ่ที่เดินออกมา มันคือสิงโต ปกคลุมไปด้วยขนสีทอง เขี้ยวเต็มปากเลย ดุร้ายมากมีออร่าของราชา มีเพียงสิ่งที่คล้ายเขางอกออกมาจากคอของมัน เกือบคลุมศีรษะของมัน ดังนั้นรูปลักษณ์ทั้งหมดจึงดูตลกเล็กน้อย เย่ซิวจำได้ว่ามันคือสิงโตทรัมเป็ต จับภาพระดับสี่ ขนตามตัวและเขาที่ห้อยคอล้วนทำมาจากเค้กซึ่งมีรสชาติดี เนื้อของมันยังหายากและอร่อยอีกด้วย มันคือสิงโตทรัมเป็ต ราชินีแห่งความประหลาดใจอุทานแต่แล้วน้ำเสียงของเธอก็เรียบเฉย ดูเหมือนว่าเราได้เข้าสู่ดินแดนของมันแล้ว ถ้าเธอพบกับสิงโตทรัมเป็ตเธอจะเลือกที่จะวิ่งหนีอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้คุณเย่ซิวอยู่ที่นี่แล้ว ไม่จำเป็นต้องวิ่งหนี แม้แต่ฮันกริลล่าก็ถูกฆ่าด้วยหมัดเดียวแล้วสิงโตทรัมเป็ตจะขู่อะไรได้ล่ะ โชคไม่ดีที่นายเจอฉัน เย่ซิวมองไปที่สิงโตทรัมเป็ตและยกมุมปากขึ้น ฉันเลี้ยงคุณเป็นอาหารเย็นได้ เมื่อสัมผัสได้ถึงความเป็นปรปักษ์ของมนุษย์ที่อยู่ข้างหน้าเขา สิงโตทรัมเป็ตจึงแสดงแสงเย็นในดวงตาของมัน และอ้าปากเพื่อคำราม อาคลื่นเสียงมีพลังมาก สะเทือนแผ่นดินเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่ กูของ Queen of Surprise กำลังจะหนวกเธอรีบเอามือปิดหูแต่ร่างของเธอกลับถูกแรงผลัก เย่ซิวรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยเมื่อคลื่นเสียงกระทบกับร่างกายของเขาอย่างรุนแรง แต่ก็ไม่เป็นไร เขาพุ่งเข้าหาเขาสิงโตด้วยกำปั้นในมือ และชกหัวของมันด้วยหมัดเดียว ราชินีแห่งความประหลาดใจเข้ามาและพูดด้วยรอยยิ้ม คุณเย่ซิวให้ฉันดูแลสิงโตทรัมเป็ตตัวนี้ ฉันจะให้นายได้ชิมฝีมือของฉันด้วย ระหว่างทางเย่ซิวจับและปรุงอาหารด้วยตัวเอง และเธอก็กินไปโดยไม่ทำอะไรเลยซึ่งทำให้เธอรู้สึกเสียใจเล็กน้อย เลยต้องเล่นสมบทบาทหน่อย อย่างน้อยเขาก็ไม่ควรทำตัวไร้ประโยชน์ต่อหน้าคุณเย่ซิว เย่ซิวพยักหน้าตกลงมาเลย Queen of Surprise อันดับที่ ยี่สิบสี่ ในฐานะพ่อครัวมนุษย์หัวป่าแม้ว่าชุดของเธอจะแปลกแต่การทำอาหารของเธอนั้นยอดเยี่ยมมาก เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่ซิวก็อยากลองทำอาหารของเธอด้วย คุณรู้ไหมว่าการทานอาหารของราชินีแห่งความประหลาดใจที่ร้านอาหารเซอร์ไพรส์นั้นไม่ง่ายนักและจำเป็นต้องนัดหมายล่วงหน้า ราชินีแห่งความประหลาดใจกล่าวว่าฉันจะปรุงหัวสิงโตตุ๋นให้คุณ ใช่ เย่ซิวพยักหน้า คุณต้องการความช่วยเหลือจากฉันไหม ไม่จำเป็น ราชินีแห่งความประหลาดใจยิ้มและพูดว่านั่งพักเถอะ เย่ซิวยิ้มไม่พูดอะไรและหาที่นั่งลง Queen of Marvel ดูแลสิงโตทรัมเป็ต เธอจัดการส่วนผสมอย่างรวดเร็วและเชี่ยวชาญการใช้มีดมาก ดูเหมือนว่าส่วนผสมของสิงโตทรัมเป็ตได้รับการปรุงนับครั้งไม่ถ้วน หลังจากนั้นไม่นานสิงโตทรัมเป็ตก็ถูกจัดการอย่างหมดจด สมกับที่ได้อันดับที่ ยี่สิบสี่ ในการจัดอันดับพ่อครัวมนุษย์รสเลิศ เย่ซิวมองไปที่ขั้นตอนการทำอาหารของราชินีแห่งความประหลาดใจ แล้วมุมปากของเขาก็โค้งขึ้น หัวสิงโตตุ๋นน่าจะอร่อย บทที่เจ็ดเจ้ายังคิดว่าพวกเขาเวียนหัวไม่พอหรือ วงเล็บเปิด ฉันไม่รู้ว่ามันนานแค่ไหนแล้ว กลิ่นหอมของเนื้อสัตว์ที่มีเสน่ห์อบอวลไปทั่วบริเวณ คุณเย่ซิวฉันหัวเราะเยาะคุณ ราชินีแห่งความประหลาดใจหัวเราะ หากไม่มีเครื่องครัวและส่วนผสมที่เหมาะสม หัวสิงโตตุ๋นจะทำได้แบบนี้ เย่ซิวมองไปที่หัวสิงโตที่ตุ๋นอยู่ข้างหน้าเขา มันช่างงดงามมีกลิ่นหอมและมีสีสันสดใส ถ้าได้คะแนนเต็มหนึ่งร้อยจะได้เก้าสิบห้าคะแนน มันไม่ง่ายเลยที่จะปรุงส่วนผสมดังกล่าวภายใต้เครื่องครัวธรรมดาธรรมดา ตามที่คาดไว้สำหรับพ่อครัวหัวป่าอันดับที่ ยี่สิบสี่ เขามีทักษะที่ไม่ธรรมดาจริงๆ งั้นฉันก็จะไม่สุภาพ เย่ซิวพูดจากนั้นก็หั่นชิ้นหนึ่งแล้วยัดเข้าปากเพื่อกิน ฟันกัดทำให้เกิดเสียงเอียดอาดและรสชาติของเนื้อเข้มข้นพุ่งออกมาทั้งฟันและลิ้นเป็นที่เพลิดเพลินอย่างยิ่ง ราวกับว่าต้มกุ้งขาวตัวใหญ่นับไม่ถ้วนแล้วเอาเนื้อกุ้งออกมาบดรวมกันแล้วปั้นเป็นลูกชิ้น ทุกคำที่กัดเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของเนื้อ ดิงอ กินสิงโตแตร รางวัลรัฐธรรมนูญบวกสองศูนย์ ดิงอ กินสิงโตแตรรางวัลอาหารโชคบวกสามดิงอ กินสิงโตทรัมเป็ตให้รางวัลความสามารถในการทำอาหารบวกหนึ่งศูนย์ คำใบ้ของระบบ มุมปากของเขายกขึ้นและเขาเข้าสู่ interface ของระบบ ผู้ดำเนินรายการ เยซิลสรีระ สามร้อยยี่สิบ บวก โชคด้านอาหาร ปานกลางบวก ความสามารถในการทำอาหาร ระดับหนึ่งบวก เร็วๆนี้ ทักษะ Bone Fist Eater พื้นที่ครัว มีดทำครัวเหล็กแมงกานีส ระดับการจับภาพ เก้า สามารถออกแรงได้สองเท่าของ Bone Blast Fist ซึ่งเทียบเท่ากับพลังของ Nail Fist สี่อันติดต่อกันของโทริโกะ ด้วยความแข็งแกร่งเช่นนี้หากคุณโจมตีพ็อกเก็ตโคอาล่าผู้นำอย่างแรงพอมันก็เพียงพอแล้วที่จะให้ฝ่ายตรงข้ามดื่ม รวบรวมวัตถุดิบเพิ่มเติมหลังจากรับประทานอาหารแล้วหากคุณพัฒนาความแข็งแกร่งคุณจะมั่นใจพอที่จะจัดการกับโคอาล่ากระเป๋าได้ ดวงตาของเย่ซิ่วขยับเล็กน้อย หลังจากเห็นอีกฝ่ายกินหัวสิงโตตุน ราชินีแห่งความประหลาดใจก็ยิ้มและพูดว่าคุณเย่ซิ่วรสชาติเป็นอย่างไรบ้าง รสชาติดีมาก เย่ซิ่วตอบว่านั่งลงด้วยกินข้าวกันเถอะ ราชินีแห่งความประหลาดใจพยักหน้ายิ้มเล็กน้อยและนั่งตรงข้ามเย่ซิวกินหัวสิงโตตุน ทั้งสองพูดคุยกันขณะรับประทานอาหาร และในไม่ช้าก็กินสิงโตแตรทั้งตัว ในความเป็นจริงส่วนใหญ่ถูกกินโดยเย่ซิวคนเดียว เริ่มมืดแล้วคืนนี้เราจะพักผ่อนกันที่นี่พรุ่งนี้ออกเดินทางกันต่อ เย่ซิวกล่าว Queen of Surprise พยักหน้าตกลง เราน่าจะไปถึงจุดหมายได้ในวันพรุ่งนี้ ไฟถูกจุดแล้วทั้งสองก็นั่งพักผ่อนข้างกองไฟ คุณเย่ซิ่วฉันได้ยินมาว่ามีเกาะเล็กๆอยู่ใจกลางเกาะฮันทิลาและเกาะเล็กๆทั้งหมดเป็นเกาะเค้กที่ประกอบด้วยเค้กและของหวาน ราชินีแห่งความประหลาดใจกล่าวว่าและเมื่อผลไม้หวานทั้งผลสุกและร่วงหล่นมันก็กลายเป็นเค้กเมื่อเกาะปรากฏขึ้นจริงหรือ เย่ซิ่วกล่าวว่าใช่มันเป็นเรื่องจริงที่ที่ผลไม้หวานทั้งลูกตั้งอยู่นั้นเป็นเค้กก้อนโตจริงๆเมื่อผลหวานทั้งลูกสุกมันจะร่วงหล่นลงมากลายเป็นของตกแต่งเค้กด้านบน ส่วนที่อร่อยที่สุดของเค้กทั้งหมดคือผลไม้หวานทั้งลูก ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงราชินีแห่งความประหลาดใจกล่าวดวงตาของเธอสั่นไหวด้วยความคาดหวังฉันหวังว่าจะได้เห็นการกำเนิดของเกาะเค้กด้วยตาของฉันเอง มันน่าตื่นเต้นมากเย่ซิวกล่าวว่าเราควรจะได้เห็นด้วยตาของเราเอง เท่าที่เขารู้ผลไม้หวานทั้งลูกกำลังจะสุกในขณะนี้ดวงตาสีเลือดคู่หนึ่งปรากฏขึ้นในป่ามืดรอบๆส่องประกายเย็นชา เมื่อสังเกตเห็นสถานการณ์โดยรอบสีหน้าของราชินีแห่งความประหลาดใจก็เปลี่ยนไปนั่นอะไรนะมันดูน่ากลัว เย่ซิวหรี่ตาและพูดว่าอย่ากลัวเลยมันควรจะเป็นโคอาล่าถั่ว อ่าทันใดนั้นมีเสียงกรีดร้องแปลกๆจากกรอบด้านแต่เป็นสิ่งที่มีในตาสีเลือดที่จู่ๆก็เปิดการโจมตีบินผ่านอ้าฟันและกรงเล็บของมันและดุร้ายอย่างยิ่ง มันคือโคอาล่าถั่ว Queen of Surprise รู้สึกประหลาดใจจากนั้นจึงเตรียมการสำหรับความท้าทาย เย่ซิวพยักหน้าโคอาล่าถั่วมีขนาดใหญ่พอๆกับลิงโตเต็มวัยปกคลุมด้วยขนสีขาวและที่เห็นเด่นชัดที่สุดคือมีถั่วเรียงเป็นแถวที่หลัง ระดับการจับโคอาล่าถั่วทั่วไปมีเพียงสามตัวและแม้จะมีจำนวนมากพวกมันก็ไม่เป็นภัยคุกคาม ปังปังปังเย่ซิวโบกกำปั้นควบคุมพละกำลังของเขาและกระแทกโคอาล่าถั่วที่บินมาหาเขาจนล้มลงกับพื้น ราชินีแห่งความประหลาดใจต้องการที่จะเคลื่อนไหวแต่พบว่าไม่มีโอกาส ทันใดนั้นมีโคอาล่าถั่วแปดตัวนอนอยู่บนพื้นซึ่งทั้งหมดถูกเย่ซิวทุบลงกับพื้น อ่าเมื่อเห็นความน่ากลัวของมนุษย์ต่อหน้าพวกมันโคอาล่าถั่วที่เหลือก็กรีดร้องและวิ่งหนีไปด้วยความสิ้นหวัง เย่ซิวไม่สนใจที่จะไล่ตามเขาราชินีแห่งความประหลาดใจถอนหายใจด้วยความโล่งอกมองดูหมีโคอาล่าที่ตกตะลึงบนพื้นและขมวดคิ้วคุณเย่ซิวทำไมโคอาล่าถั่วถึงโจมตีเราที่นี่เท่าที่ฉันรู้นี่ไม่ใช่อาณาเขตของพวกเขาอัญญประกาศคู่ เย่ซิวกล่าวว่าพวกเขาต้องการจับพวกเราและส่งกลับไปหาผู้นำ หมีโคอาล่ากระเป๋ามีกระเป๋าขนาดใหญ่ที่หน้าอกเช่นเดียวกับจิงโจ้มันมักจะชอบจับสัตว์เล็กๆแอและเล่นในกระเป๋า เราตัวเล็กเมื่อเทียบกับสัตว์ร้ายเช่นยูนิคอร์นและสิงโตทรัมเป็ตนั่นเป็นสาเหตุที่พวกมันดึงดูดเรา อย่างไรก็ตามหากพวกเขาปรากฏตัวที่นี่เราก็อยู่ไม่ไกลจากกันเตียนฉวนกูโอ ในขณะที่เขาพูดเย่ซิวก็จับขาของโคอาล่าถั่วสองตัวแล้วหมุนพวกมันไปในอากาศ นั่นแหละคุณเย่ซิวคุณรู้มากราชินีแห่งความประหลาดใจพยักหน้าพร้อมกับความชื่นชมในดวงตาของเธอจากนั้นเธอก็ตกตะลึงเมื่อเห็นการกระทำของเย่ซิวและพูดด้วยความสับสนคุณเย่ซิวคุณกำลังทำสิ่งนี้หรือไม่คุณกำลังทำอะไร คุณไม่คิดว่าโคอาล่าถั่วยังเวียนหัวไม่พอเหรอ บทที่แปดวิธีการของคุณเย่มีประโยชน์จริงๆไม่เข้าใจเย่ซิวยิ้มและพูดว่าฉันกำลังทำถั่วโคอาล่า เมื่อได้ยินเช่นนี้ราชินีแห่งเซอร์ไพรสอก็ตกตะลึงไปชั่วขณะจากนั้นก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าแค่ขุดถั่วบนโคอาล่าเม็ดถั่วออกมาแล้วกินมันเนื้อของมันสามารถใช้สำหรับโคอาล่าตุ๋นโคอาล่าผัดและอื่นๆใช่เย่ซิวพยักหน้าคุณพูดถูกแต่ถ้าคุณเพิกเฉยเล็กน้อยมันก็เป็นธรรมชาติที่จะขุดถั่วที่อยู่ด้านหลังมันออกมาแต่ความอร่อยจะสูญเสียไปมาก ราชินีแห่งความประหลาดใจกล่าวว่าหมายความว่าตอนนี้คุณกำลังปรุงโคอาล่าถั่วอยู่หรือ ใช่เย่ซิวตอบว่าการหมุนลูกโคอาล่าจะทำให้เลือดไหลเวียนไปที่ถั่วที่อยู่บนหลังของมันทำให้ถั่วสุกและหลุดออกตามธรรมชาติ ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เราจะได้อาหารที่อร่อยจริงๆ เป็นเช่นนั้นราชินีแห่งความประหลาดใจประหลาดใจเธอไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้มาก่อน เย่ซิวหมุนถั่วโคอาล่าสองตัวสักพักแล้วหยุดเพียงเห็นว่าถั่วทั้งหกที่อยู่บนหลังมันพองตัวและกำลังจะระเบิด คลิกคลิกในช่วงเวลาต่อมาเมล็ดถั่วหกลูกก็แอตกออกทีละผลและมีบางอย่างที่คล้ายกับลูกโบนัสหลุดออกมาพร้อมกับกลิ่นหอมที่น่าอัศจรรย์ มันหลุดออกมา ราชินีแห่งความประหลาดใจกล่าวว่ามันหลุดออกมาโดยอัตโนมัติมันมีกลิ่นที่หอมมาก คุณเย่ซิ่วมันน่าทึ่งมาก คาดไม่ถึงว่าถั่วที่อยู่ด้านหลังหมีโคอาล่าจะปรุงได้แบบนี้ ไม่เพียงแต่รสชาติจะดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยประหยัดแรงอีกด้วย คุณรู้ไหมว่าตอนที่เธอปรุงส่วนผสมนี้ เธอต้องใช้อุปกรณ์พิเศษในการขุดมันออกมา ซึ่งเสียแรงเปล่าและถั่วที่เธอขุดออกมาก็ไม่มีกลิ่นหอมเพียงพอ ฉันจะลองด้วย ราชินีแห่งความประหลาดใจกล่าว ใช่ เย่ซิวพยักหน้า ดังนั้นทั้งสองจึงจับโคอาล่านัดที่ตกตะลึงแล้วหมุนตัวไปในอากาศ บลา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  ใช้เวลาไม่นานถั่วก็หลุดร่วงลงมาที่พื้น กลิ่นหอมน่าหลงไหล คุณเย่ซิววิธีการของคุณได้ผลจริงๆ ราชินีแห่งความประหลาดใจยิ้มดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความชื่นชม ดังนั้นวิธีที่เธอมองเย่ซิวจึงแตกต่างออกไปอีกครั้ง ชายตรงหน้าเขาอายุไล่เลี่ยกับเขา แต่เขามีพลังมีทักษะการทำอาหารที่ยอดเยี่ยม และรู้อะไรมากมาย ในไม่ช้าทั้งสองก็หยิบถั่วออกจากหลังโคอาล่าทั้งแปดตัว หลังจากที่โคอาล่าถั่วแปดตัวรู้สึกตัวได้ พวกมันก็วิ่งหนีอย่างประหลาด คุณเย่ซิวโคอาล่าถั่วพวกนั้นพวกมันไม่ได้ถูกจับเหรอ ราชินีแห่งความประหลาดใจถาม เย่ซิวกล่าวว่าสาระสำคัญทั้งหมดของพวกเขาอยู่ในถั่ว แม้ว่าเนื้อของพวกมันจะกินได้แต่ก็ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการและไม่มีรสชาติอร่อย มาลองถั่วกันเถอะ มีถั่วทั้งหมด สี่สิบแปด เม็ดหล่นลงมาจากด้านหลังของโคอาล่าทั้งแปดตัวซึ่งมีขนาดเล็กกว่ากำปั้นเล็กน้อยและดูเหมือนสมอง มีกลิ่นหอมน่ารับประทานและสามารถรับประทานได้โดยตรง คลิก อ้าปากกัดถั่วเข้าไปกรอบกรุบกรุบหอมมากรสช็อกโกแลตเข้มข้น ราชินีแห่งความประหลาดใจอุทาน ข้าไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ เย่ซิวพยักหน้า หลังจากกินถั่วโคอาล่าแล้วทั้งสองก็นั่งข้างกองไฟเพื่อพักผ่อน พูดไม่ออกทั้งคืน วันรุ่งขึ้นพระอาทิตย์ขึ้น หลังจากรับประทานอาหารเช้าแสนอร่อยแล้ว ทั้งสองก็มุ่งหน้าต่อไปยังผลไม้หวานทั้งลูก รวบรวมส่วนผสมที่คุณพบระหว่างทางและกินให้หมด ยึดระดับสิบ มีพลังที่จะเอาชนะผู้นำพ็อกเก็ตโคอาล่าได้แล้ว หลังจากนั้นไม่นานปีนขึ้นไปบนทางลาดและภูเขาสูงประมาณ สองร้อย เมตรก็ปรากฏขึ้นในระยะทางข้างหน้า ที่แปลกคือบนภูเขาไม่มีดอกไม้และต้นไม้เลย ดูโล่งไปหมด อย่างไรก็ตามที่เชิงเขาแม่น้ำสีขาวที่มีกลิ่นน้ำนมไหล นั่นคือแม่น้ำน้ำนม ราชินีแห่งความประหลาดใจกล่าวว่าเราใกล้จะถึงผลไม้หวานแล้ว เย่ซิวมองไปที่ยอดเขาแล้วพูดว่ากันเทียนฉวนกูโออยู่บนภูเขาลูกนั้นไปกันเถอะ ทั้งสองเร่งความเร็วและลงมาจากไหล่เขาและพุ่งไปข้างหน้า ปังปังปังห่างจากยอดเขาประมาณ ห้าร้อย เมตรพื้นดินใต้ฝ่าเท้าของเขาก็พุ่งออกมาจากเสาของเหลวสีดำหนาเท่าต้นขา แรงกระแทกค่อนข้างแรง อา ราชินีแห่งความประหลาดใจกรีดร้องและรีบหลบเสียการทรงตัวและล้มลงไปข้างหนึ่ง ด้วยสายตาที่เฉียบคมและมือที่ฉับไว เย่ซิวเอื้อมมือไปสนับสนุนราชินีแห่งความประหลาดใจและนำเธอไปซ่อนด้านข้าง ขอบคุณคุณเย่ซิว ราชินีแห่งความประหลาดใจกล่าวขอบคุณ ถ้าไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายช่วยฉันเกรงว่าจะไม่ใช่แค่ล้มลงแต่ยังถูกเสาของเหลวสีดำพุ่งเข้าใส่ด้วย เย่ซิวกล่าวว่านี่คือน้ำพุร้อนอย่างไรก็ตามของเหลวสีดำควรเป็นโคลา ออกไปจากที่นี่ก่อน ตกลง ราชินีแห่งความประหลาดใจพยักหน้า ทั้งสองเพิ่มความเร็วหลบน้ำพุร้อนและพุ่งไปข้างหน้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีน้ำพุร้อนแถมยังมีรสชาติเหมือนโค้กอีก ราชินีแห่งความประหลาดใจถามด้วยความสงสัย เย่ซิวตอบว่าเกาะเค้กกำลังจะปรากฏ กันเตียนฉุนกูโอกำลังจะเติบโตเราต้องเร่งความเร็ว ที่เก้าพ็อกเก็ตโคอาล่า ทั้งสองเดินผ่านน้ำพุร้อนข้ามแม่น้ำน้ำนมและปีนขึ้นไปบนยอดเขา บนยอดเขาเป็นที่โล่งกว้าง มีต้นไม้ใหญ่คล้ายเถาวัลย์มีกิ่งก้านหนาสองกิ่งเป็นรูปตัววีและมีใบสีม่วงใหญ่เท่าใบตองงอกออกมาจากกิ่ง นอกจากนี้ยังมีผลกลมและใหญ่อีกสองผล แดงสอดอ ปล่อยกลิ่นหอมหวานชวนหลงไหล เปล่งปลั่ง แค่มองก็น้ำลายไหลแล้ว นั่น นั่นมันเทียนฉอวนกาวอ ราชินีแห่งความประหลาดใจอุทานดวงตาของเธอเป็นประกาย เย่ซิวพยักหน้า มันเป็นผลไม้ที่หวานทั้งผลและเกือบจะสุก แควกแควกในเวลานี้โคอาล่าเม็ดถั่วกระโดดออกมาจากหลังโขดหินขนาดใหญ่รอบๆต้นผลไม้แกนเตียนทั้งต้นด้วยรอยยิ้ม ไอ้พวกนี้อีกแล้ว Queen of Marvel กล่าวพร้อมที่จะต่อสู้ เย่ซิวมองตามปกติมองไปที่หมีโคอาล่าที่อยู่รอบตัวเขาอย่างใจเย็น นี่คือตัวเล็กๆและเจ้าพ็อกเก็ตโคอาล่าผู้นำของพวกมันคือตัวที่ต้องต่อสู้ ในเวลานี้โคอาล่าถั่วรอบๆมองไปที่เย่ซิวแม้ว่าพวกเขาจะดุร้ายมากแต่พวกเขาก็ไม่กล้าโจมตีผอลีผอลาม ท้ายที่สุดพวกเขาได้เห็นแล้วว่ามนุษย์ผู้นี้แข็งแกร่งเพียงใดเมื่อคืนนี้ ต้มตุ๋นทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามและเงาขนาดยักษ์ก็ตกลงบนต้นกันเตียนควอนกูโอ เมื่อมองไปรอบๆมันเป็นหมีโคอาล่าตัวใหญ่ที่มีขนสีเลือดและร่างกายที่แข็งแรงมาก คุณสามารถเห็นกล้ามเนื้อที่น่ากลัวบนหน้าอก กระเป๋าขนาดใหญ่ที่หน้าท้องและถั่วแปดเม็ดที่ด้านหลัง ดวงตาของเขาเปล่งประกายอย่างดุดัน เขี้ยวเต็มปากเลย ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือผู้นำของโคอาล่าถั่วโคอาล่ากระเป๋า จับระดับมากกว่าเก้าระวัง เย่ซิวกล่าวว่า ฉันจะไปจัดการผู้ชายคนนั้น หากคุณต้องการจับผลไม้หวานทั้งลูก คุณต้องกำจัดปัญหาของหมีโคอาล่าในกระเป๋า เอาล่ะ ระวังด้วย ราชินีแห่งความประหลาดใจกล่าว ทันใดนั้นฉันรู้สึกปลอดภัยที่มีเย่ซิวอยู่ข้างๆ บูม เย่ซิวกระทืบเท้าขวาลงบนพื้นและร่างกายของเขาก็พุ่งออกไปราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ โคอาล่าตัวจิ๋วคว้ากิ่งไม้ของกันเตียนฉวนกูโอด้วยมือข้างเดียวและด้วยความช่วยเหลือของความยืดหยุ่นของกิ่งไม้ มันก็พุ่งออกไปอย่างรุนแรงด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์และทุบมันด้วยกำปั้นที่ใหญ่พอๆกับกระสอบทราย ไม่คาดคิดว่าสัตว์ร้ายจะเคลื่อนไหวเช่นนี้ เย่ซิวไม่มีเวลาโจมตีและกางแขนออกเพื่อป้องกัน บูม เสียงบูมโซนิกลึกดังขึ้น เย่ซิวถอยห่างจากความตกใจมือของเขาชาไปชั่วขณะและเท้าของเขาไถร่องบนพื้น หลังจากถอยออกไปห้าหรือหกเมตรเย่ซิวก็บังคับให้ร่างกายของเขาทรงตัว ต้องขอบคุณร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าคนทั่วไป ถ้าเป็นคนธรรมดาการโจมตีเมื่อกี้คงทำให้อวัยวะภายในของเขาแตกเป็นเสี่ยงๆและฆ่าเขาทันที พอได้แล้ว เย่ซิวจับมือยกมุมปากขึ้นแล้วพุ่งไปข้างหน้าอีกครั้ง หลังจากการประกวดเมื่อเร็วๆนี้ฉันมีความเข้าใจโดยทั่วไปเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของโคอาล่ากระเป๋าแล้ว และฉันก็ตั้งใจแน่วแน่ ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันการเอาชนะโคอาล่าพ็อกเก็ตจึงไม่ใช่ปัญหา โคอาล่าตัวนั้นชกมือของเย่ซิวด้วยกำปั้นของเขาและตัวของมันก็กระเด็นไปข้างหลังและตกลงบนต้นกันเตียนฉวนกูโออีกครั้งเมื่อเห็นว่าเย่ซิวสบายดีความประหลาดใจปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา มันไม่ง่ายเลยที่มนุษย์คนนี้จะต้านทานแรงระเบิดที่รุนแรงได้ คุณต้องทำให้ดีที่สุด จากนั้นหมีโคอาล่าในกระเป๋าจะหมุนไปบนต้นผลไม้หวานทั้งต้นอีกครั้ง และต้นไม้ทั้งต้นจะต้องงอเป็นมุม เก้าสิบ องศาและผลหวานทั้งสองผลจะต้องถูกโยนออกไป หวือ ในวินาทีต่อมาโคอาล่าในกระเป๋ากลายเป็นภาพติดตาและฉายแสงออกมา ความเร็วก็เร็วขึ้นอีกและกำปั้นขนาดใหญ่ก็โจมตีใส่มันราวกับขีปนาวุธนิวเคลียร์ ครั้งนี้เยซิวเตรียมพร้อมแล้วสายตาของเขาจับจ้องหมัดของเขากำแน่นและหมัดระเบิดกระดูก สองจุดห้า ครั้งก็ระเบิดออกและเขาต่อสู้อย่างหนักเพื่อต่อยเขา บูม ทันใดนั้นเสียงโซนิกบูมก็ดังขึ้นทำเพลงอวกาศ เนื้อแตกกระจาย เจ้าหมีโคอาล่าในกระเป๋ากรีดร้อง กำปั้นและแขนของมันระเบิดออกร่างของมันบินกลับหัวและล้มลงกับพื้นอย่างแรง เท้าของเยซิ่วไม่ได้ขยับสักก้าวแต่กำปั้นของเขาเจ็บเล็กน้อยด้วยรอยยิ้มที่มุมปากเขารีบวิ่งไปข้างหน้าอีกครั้ง พ็อกเก็ตข้าลุกขึ้นจากพื้นแขนข้างหนึ่งเปื้อนเลือดอ้าปากคำรามด้วยความโกรธสุดขีด อย่างไรก็ตามเยซิ่วได้เข้ามาอยู่ข้างหน้าแล้วและต่อยไปที่หัวของมันโดยตรง ด้วยเสียงโซนิกบูมเสียงต่ำหัวของโคอาล่าพ็อกเก็ตก็ทรุดลงพร้อมกับรอยกำปั้นและร่างของโคอาล่าก็ล้มลงกับพื้นหมดสติไป เยซิวส่ายกำปั้นและมองไปที่หมีโคอาล่าตัวอื่นๆ แควกแควก โคอาล่าที่เหลือกรีดร้องและหนีไป ราชินีแห่งความประหลาดใจสูดหายใจลึกนายเยซิวแข็งแกร่งมาก สยบหัวหน้าหมีโคอาล่าในบัดดล โดยไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปเยซิวไปที่ต้นกันเตียนควานกูโออีกครั้งกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้และถอนกันเตียนควานกูโอทั้งสองต้น เสียงดังก้อง ในขณะนี้พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง Queen of Surprise รู้สึกประหลาดใจ เกิดอะไรขึ้น เกาะเค้กเหรอ เยซิวเก็บผลไม้หวานทั้งสองผลกลับไปหาราชินีแห่งความประหลาดใจอย่างรวดเร็วและรีบพูดว่า ใช่เกาะเค้กกำลังจะปรากฏขึ้นออกไปจากที่นี่กันเถอะ ทั้งสองบินหนีไปทันที บทที่สิบผลไม้ทั้งลูกหวานอร่อย หากคุณมองลงมาจากที่สูงคุณจะสังเกตเห็นว่าเกาะฮันกลีล่าขนาดใหญ่ทั้งเกาะกำลังสั่นสะเทือน และทะเลรอบเกาะฮันกลีล่าก็ขรุขระ ในขณะนี้ทั้งสองยืนอยู่บนที่สูงบนเกาะฮันกลีล่ามองไปที่ยอดเขาที่อยู่ไม่ไกล ฉันเห็นว่าภูเขาถูกฉีกเป็นชิ้นๆแล้วชั้นหนาๆของภูเขาก็เริ่มหลุดออก กลายเป็นเค้กขนาดใหญ่สุดๆ มีความสูงเต็มร้อยเมตรและมีรัศมีมากกว่า แปดสิบ เมตร กลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบริเวณโดยรอบในทันที เค้กยักษ์ทั้งก้อนเปล่งประกายด้วยแสงซึ่งสวยงามมาก เดิมทีผลไม้หวานทั้งลูกขนาดใหญ่ทั้งสองลูกจะหล่นลงมาบนเค้ก อย่างไรก็ตามเย่ซิ่วเก็บผลไม้หวานทั้งผล อ้าววอวอ ในเวลานี้สัตว์ดุร้ายจำนวนมากรวมตัวกันจากทุกทิศทุกทาง ดวงตาของพวกเขาเป็นประกายจ้องมองที่เค้กยักษ์ แน่นอนว่าพวกเขามาเพื่อทานอาหารดีๆ ท้ายที่สุดการเกิดของเกาะเค้กต้องใช้เวลาหลายร้อยปีจึงจะปรากฏขึ้นเพียงครั้งเดียว เมื่อเห็นสัตว์ดุร้ายรอบๆดวงตาของเย่ซิ่วเป็นประกายและเขาพูดกับราชินีแห่งความประหลาดใจว่าคุณรอฉันที่นี่ หลังจากพูดจบเขาก็พุ่งไปหาสัตว์ร้ายที่อยู่ไม่ไกล มีส่วนผสมมากมายรวมกันคุณไม่สามารถปล่อยทิ้งได้หรือจะใช้เวลามากในการรวบรวมพวกมันในวันอื่น เมื่อเห็นการกระทำของเย่ซิ่วราชินีแห่งความประหลาดใจก็ยิ้มและไม่พูดอะไร ปังปังปัง เย่ซิ่วพุ่งเข้าไปในกลุ่มสัตว์ดุร้ายและเหวี่ยงกำปั้นของเขา สัตว์ดุร้ายตัวหนึ่งถูกยิงที่ศีรษะและเสียชีวิตอย่างอนาถในที่เกิดเหตุ สัตว์ร้ายที่บินได้สกายด็อกซึ่งกำลังวิ่งเข้ามาดูตัวสั่นด้วยความตกใจและหนีไปทันที อีมานี่มนุษย์ไม่พูดเรื่องศิลปะป้องกันตัว นี่คืองานเลี้ยงครั้งเดียวในรอบร้อยปีบนเกาะแฮนคริล่าสัตว์ร้ายทั้งหมดมาที่นี่เพื่อเพลิดเพลินกับเค้กแสนอร่อย แต่มนุษย์คนนี้ใช้โอกาสนี้เพื่อจับสัตว์ร้ายอย่างไร้ความปราณี เย่ซิวจับสัตว์ร้ายได้หลายสิบตัวในคราวเดียว และนำพวกมันทั้งหมดเข้าไปในห้องครัว รู้สึกมีความสุขมาก อย่างไรก็ตามสัตว์ร้ายที่เหลือที่โชคดีพอที่จะหลบหนีได้ดูบรรพบุรุษทั้งสิบแปดชั่วอายุคนของเย่ซิว เมื่อเห็นสัตว์ร้ายที่หลบหนีเย่ซิวไม่ได้ไล่ตามมันแต่รีบไปที่เกาะเค้กตัดชิ้นส่วนขนาดใหญ่ออกและกลับไปหาราชินีแห่งความประหลาดใจ ไปกันเถอะไปหาสถานที่และชิมอาหารอร่อยๆกัน ทั้งสองมาถึงทุ่งหญ้าที่ราบเรียบ เย่ซิวหยิบส่วนผสมออกมามากมายจากห้องครัว มีผลไม้หวานทั้งลูกหกเหลี่ยม ตุ๋นเนื้อแกะทั้งตัวในน้ำมัน แฮมหมาป่าสามตัววุ้นเส้น รอวัตถุดิบกว่าสิบชนิด Queen of Surprise พูดว่าให้ฉันทำส่วนผสมด้วยส่วนผสมมากมายสามารถทำอาหารกลางวันแสนอร่อยได้ เย่ซิวพยักหน้า ดี ดังนั้นทั้งสองจึงเริ่มยุ่ง แม้ว่าจะขาดเครื่องครัวและอุปกรณ์ต่างๆไปบ้างแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับสองเชฟ เมื่อเวลาผ่านไปกลิ่นหอมที่เย้ายวนใจก็ลอยออกมาในอากาศ หลังจากนั้นไม่นานสัตว์ร้ายที่อยู่ใกล้เคียงก็ได้กลิ่นและรีบวิ่งเข้ามาอย่างตื่นเต้น อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาเห็นเย่ซิวคนวิปริตที่ไม่พูดศิลปะการต่อสู้ พวกเขาก็วิ่งหนีทันที สกายด็อกก็เป็นหนึ่งในนั้นนี่มาทำไมยังเป็นมนุษย์บัดซบอีกล่ะ ถ้าเขาไม่หนีไปอย่างรวดเร็วที่เกาะเค้กเขาคงตายอย่างอนาถภายใต้กำปั้นของมนุษย์คนนี้ เย่ซิวไม่สนใจสัตว์ร้ายที่มาและจากไปอย่างรวดเร็ว และเตรียมส่วนผสมอย่างระมัดระวัง Queen of Surprise ไม่คิดมากเมื่อเธอปรุงส่วนผสมแล้วเธอก็เข้าสู่สภาวะแห่งความปีติยินดี ด้วยการแบ่งงานและความร่วมมือระหว่างทั้งสอง ส่วนผสมทั้งหมดถูกเตรียม แม้ว่าการปรุงจะเรียบง่ายแต่สีกลิ่นและศักยภาพครบถ้วน กินข้าวกันเถอะ เย่ซิวพูดพร้อมกับยื่นผลไม้หวานทั้งลูกให้กับราชินีแห่งความประหลาดใจ ขอบคุณ ราชินีแห่งความประหลาดใจเข้ายึดครองกันเทียนฉวนกูโอใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสุข ในที่สุดฉันก็ได้ส่วนผสมในฝันนี้แล้ว คุณรู้ไหมเธอทานอาหารสไตล์ตะวันตกแปดมื้อในชีวิตของเธอ เจ็ดมื้อที่ทำเสร็จแล้วและเหลือเพียงของหวานจานสุดท้าย ราชินีแห่งความประหลาดใจแทบรอไม่ไหว หายใจเข้าลึกๆและเปิดปากเชอรี่เล็กๆของเธอเพื่อกัดผลไม้หวานทั้งลูก ดวงตาที่สดใสของควีนเซอร์ไพรส์นั้นโตขึ้นและสว่างขึ้นทันทีเต็มไปด้วยความประหลาดใจความพึงพอใจและความสุข ความหวานของน้ำตาลมอลโตสหนึ่งร้อยเท่า การกัดเพียงครั้งเดียวจะให้พลังงานไม่รู้จบ เนื้อแน่นเหมือนเนื้อเกรดสูงแต่ละลายหายไปเมื่อกัดเบาๆ อร่อยจริง ราชินีแห่งความประหลาดใจอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา ในเวลาเดียวกันแสงสีทองจางๆถูกปล่อยออกมาจากร่างกายของเธอ และออร่าก็แข็งแกร่งขึ้นในทันที แต่มันเป็นเซลล์ที่ละเอียดอ่อนที่เริ่มทำงาน เย่ซิวสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของราชินีเซอร์ไพรส์และรีตาลง ดูเหมือนว่าผลไม้หวานทั้งลูกจะเป็นส่วนผสมที่เหมาะสมสำหรับเซลล์อาหารของราชินีแห่งความประหลาดใจ เมื่อมุมปากของเขายกขึ้นเย่ซิวก็คว้าผลไม้หวานทั้งลูกและกัดมันลงไปโดยไม่ต้องคิด หวานและนุ่มนวล ว่ากันว่าเป็นผลไม้แต่ก็ดูเหมือนเนื้อเช่นกัน รสชาติน่าทึ่ง รสชาติเยี่ยม ดิงอ กินผลไม้หวานทั้งลูกรัฐธรรมนูญรางวัลบวกสองศูนย์ ดิงอ กินผลไม้หวานทั้งผลเสริมโชคด้านอาหารบวกหก ดิงอ กินผลไม้หวานทั้งผลให้รางวัลความสามารถในการทำอาหารบวกสามศูนย์ คำใบ้ของระบบ เย่ซิวไม่สนใจและยังคงกินผลไม้หวานทั้งลูกต่อไป ยิ่งกินยิ่งเสพติดจนหยุดไม่ได้ หลังจากนั้นไม่นานเย่ซิวก็กินผลไม้หวานทั้งลูกใหญ่จนหมด นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้กินผลไม้ที่อร่อยเช่นนี้ ขอบคุณคุณเย่ซิว ราชินีแห่งความอัศจรรย์ใจกล่าวด้วยความซาบซึ้งใจว่า ฉันสามารถใช้ผลไม้หวานทั้งลูกเป็นของหวานสำหรับมื้ออาหารเต็มรูปแบบแบบตะวันตกในชีวิตได้ไหม